นี่อันนี้ปลาพี่น้องที่คั่วแล้วเราก็สิใส่อันหม้อเลยเนาะ กำลังพดเดือดๆ ระวังหนาเด้อลูก โครงปลาเพี้ย หางปลา นี่ ต้มปลาจ้ะ
ใส่ต้มปลาใส่หยัง
สบายดี สบายดีตอนบ่ายเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้ก็คือเฮ็ดก้อยปลาเพี้ยพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อมามื้อวานนี้ แต่ว่าคนน่ะบ่อยู่ แถวละแวกนี้นะ เขาเจ้าไปสังฆทานเบิด เลยผู้ใดอยู่ก็กิน มื้อนี้ลุงเลินก็คือไปเฮ็ดงานเนาะ ที่จริงตั้งใจว่าก็ซื้อมาสู่กันกินหลายๆคนแหละ แต่บังเอิญเขาเจ้าไปสังฆทานอยู่วัด
ขนาดเขียนไว้ยังตันเลย
มาแต่ลุงไขอยู่กับเบากี้น้องเมย แล้วก็เถียงเฮาเบิดส่ำนี้จ้ะ
สบายดี
อันนี้ลุงไขจะโชว์ฝีมือก้อย
ก้อย
ก้อยปลาเพี้ย อันนี้ต้ม โอ้ หาแนวปรุง ใส่หลายไหมนี่
ใส่ตัวอูแล้วทีนี้อูแล้ว
อูยัง
ท่านอูได้ขี่มันน่ะ
เออ เฮาก็เฮ็ด ปรุงต้มโลด ปรุงธรรมดา ปรุงต้ม
จองหนึ่งพอไหม
ใช้ปลาแดกก็เด้อ ขี่มันน่ะ
ตกใจเบิด
น้องท่านใช้ต้มแล้ว
ปลาแดกปรุง ใส่โลด ต้มนะ
พอละ
เออ พอ แล้วคันบางคำมันยังจาง แล้วเฮาก็จึงเติมน้ำปลา เอาใส่ผงชูรสแล้วก็จบ
ใส่เกลือนำเนาะ
อย่ามันเค็ม ใส่หลายอย่างแล้ว ใส่น้ำปลาแล้วก็เบรกทั้งเกลือ ถ้าใส่เกลือแล้วก็เบรกทั้งน้ำปลา แล้วมันจวดเอายังไง
ใส่โออิชิไหมลุง
ใส่ใส่ก็ใส่ ปรุงตัวนั้นปุ๊บ เราจะอู้น้ำให้ใส่
โอเค
จะเอิ้นมา อู้แล้วปรุงมามันเย็นก่อน
เป็นแบบว่าคันใส่หลายเทื่อเดียวเป็นตกใจ แล้วคันใส่หน่อยๆหลายเทื่อนะใส่ ต้องใส่สีนัวบ่พอ
ใส่เทื่อเดียวก็ตกใจ หลายแท้บ่
แรกๆเราจะไม่คนนะคะ รอสักครู่ให้มันเดือดก่อน ลุงไขเข้าครัวนะจ๊ะ มื้อนี้เป็นเชฟก้อยปลาเพี้ย ก็คือเฮ็ดคล้ายๆแบบลาบซอย ข้อยก็หังก็สิเคยเห็นพี่น้อง เพราะว่าเวลาเขาเจ้าเฮ็ดกินแต่ละคนจะบ่คือกัน คือบางคนก็สิปรุงใส่ตอนมันคะลนคะลน แล้วก็เอาไปคั่ว
เฮาปรุงแล้วซิมพอดีพุ่นจึงแบ่งไปคั่ว
สูตรลุงไขเราเฮ็ดแบบนี้ก่อน สิเป็นเนื้อปลา เราก็สิใส่ลงมาในนี้ โอ้ พิถีพิถันขนาดนี้
สุกมันให้นะ เขาเรียกว่าก้อยจุ น้ำบ่หลาย ถ้าลาบซอยมันสิน้ำหลายกว่านี้ นี่สูตรก้อยจุ
ก้อยจุ
บางคนเอิ้นก้อยนากะลา ตกดึกกลางคืน
ฮ้อน
นี่นอนขึ้นไป
น้ำลายบักคัก
มันจะมาเป่า
มีทั้งตัวดิบตัวสุก
มาเป่า
อันนี้จะเป็นต้ม
หายิง
บ่ได้ยินเสียงตู้
เลือกที่ไปเลือกมามันคือ มัน
ไปเฮ็ดงานบ่
แล้วแล้ว
อ๋อ เลือกมาสองสามร่ถบางเรื่องก็ไปกับเตอเนี่ยบางเรื่องก็ไปกับหัวหน้าก็เบิดพอดีเลย
นี ปลา สำสีสด เขาบริหารให้ส่วนหมอเลยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นี่แม่ก็จะไป
เขาหามแต่ส่วนถ้วย
พูดนั้น เที่ยวไปเที่ยวบ่
ลายเกิน อันนี้เติมได้ ปะ พร้อมเสิร์ฟทุกคน อันนี้สิเป็นก้อยปลาแต่ว่าน้ำลายจักหน่อยเนาะ
แล้วเดือด มาแล้วมาเดือดร้อนทุ่งกู
อันนี้ต้มปลาพี่น้องใส่บักเลนพร้อมอานาดิบ
ทุ่งของมัน บ่เดือดได้
เมนูอาหารเที่ยงก้อยปลาเพียแซ่บๆมาเด้อกินข้าวเพลนำกัน
วางก็จะ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามีปิ้งกุ้งพร้อมเด้
บ่ายกันละเมอเขา
บ่ได้บายดอกจ้ำเอา
อ งมมาแต่หนอง <laughs> จำเอาสันป้าดจนว่าบ่ายโมงจะได้พากันกินข้าว
แต่ย่ามันแล้วง่ายโดเลยเนี่ยไปถึงแห่แล้วแซ่บ
สมาชิกมีโซนี่จ้า
เป็นยังคือแซ่บบ่แซ่บแล้วคนหิว มันบ่หิวเซินสิแซ่บ
ปีนี้บ่ได้ไปใกล้เนาะอันหมองป่าหน่อไม้เคยไปหา
มองตายาวแล้วบ่มันจะไป
มันเป็นนะ
บ่ได้ไปแล้วเหรอ
บ่ได้ไป
ก็ไปมื้อน่ะบ่เสือก็ไผไปนะ
อ๋อ
เออ วัดอุดมไส้แน่
คือได้มาหน่อไม้มาอันเดียวจ้ะ เห็นมันได้ไม้เอียวเดียวมาวางก็โหล
กินแล้ว กินแล้วก็มา
พอมองอ่ะ
มันสิได้อิหยัง
กินข้าวทุกคนอู้ แซ่บตัวกินยามดีว่าซั่น
มันแจ้งบ่ยามของคุณน่ะ มันแจ้งบ่ยามของคุณ
แจ้งอยู่บ่ได้เอาหนึ่ง
มามาพี่น้องจ๋า
มากินข้าวนำกัน
กินข้าว
พี่น้อง
กินข้าวก้อยปลา
ก้อยปลาเพี้ยอย่างดี
แม่น้ำโขง
ก้อยว่าคือน้ำลายไม่ใช่
ก้อยจุ
ก้อยจี ถ้าเขาเคยก้อยกับที่พ่อบ่ใส่ดำนะ
เอาอู้ฝีมเด้
สูตรลุงไข่บอมีบ่วงอันยาวๆเห็นบ่
นี่
มันจะได้สูตรละ <laughs> เอา คนแรกบ่ต้องยับไปลุงมันสิบ่เห็นเด้อค่ะ
ยังบ่
แย่ อย่ามา <laughs> ตัวอยู่ในอันเล็กกระปูก็ส่งแล้วพี่น้อง
ลืมบอกถั่วหน่อยใส่น้ำจิ้ม
แล้วก็พวดแล้วเนาะ
กุ้ง เมย คือดาวถั่วไปหน่อยไม่ใส่น้ำจิ้มไหม
ได้น้ำจิ้มถ้วยน้ำมันน่ะ
เออ
มึงมองกันไป
ฉันมันก็อิ่มพอแห้งเลยว่าไปกินข้าว
อีร้อยกระถือใส่มือเอา
ย่างเขาย่างเขาย่างเขาสองผงแก้มเลย
มันบริเวณเขากำ
เคยเห็นที่นี่มันกินลงไว้ใต้คาง
ขาวขาว
มันจะลง
ทำผมมันลิง
ดูกิโลมันหัวแต่ก็กินกล้วยมันเพิ่งเลยโย่ซื้อ
เจ้าว่าคมอำลำอยู่จนได้สุดเอาให้ก้อยปลา
แล้วแต่ผู้มักบางคนก็มักขมมันก็
ก้อยจุ เพราะมันก้อยขม
คมคมอยากติดคอเลย
อันแรกจึงบ่ใส่บีนะ ต้องใส่บีให้ขมกว่านี้
ใส่หยังมันจ้ะ
เฮาบ่ฮู้ว่าขี้มันสิคมขนาดนี้เฮาจื้อไว้บัดนี้
นี่
เออขี่กับคมบ่ปาน
ขม แต่ก็ขมบ่แห้งเท่าใส่บีคันใส่บีมันขมกว่านี้
คนเราก็มาแล้วพวก
เยอะมันบ่ายแล้วก็มาแล้วเนาะ
นะ ไอ้นี่เบิด
อืม ลืมนับแบบปลาแพงนะ ลืม
เออนั่นแหละเจ้าลืมว่าผู้ที่สี่นะ
อืม
ไม่แพง
มันปลาแพง
อย่าไปลืมแล้วนะปลาแพงนะ
อันนี้นะเอาลงจานนะคะวะ
พลาดบ่ได้รู้
อันนี้นะ
เพราะว่าไผหนึ่งสี่คนนะข้างหลังเลย
อันเธออยู่กับพลาดบ่ได้นั่นน่ะ
ตะกี้ก็ว่าเอิ้นเราอยู่
อืม
ที่จริงก็สิเอิ้นเบิดแถวนี้ล่างบุญไปอยู่
อืม
แสดงลุงเริ่มเป็นงานผู้เดียวบ่
อืม
บ่แล้วอยู่พุ่นมันไปเฮ็ดกับหมู่แล้วเขาบอกจริงเนี่ยบัดนี้นะ
แม่นบ่
เออ
ไปงาน
เอออยู่บ้าน
เขาจริงเขาสร้าง
นี่บ่
อยู่บ้านใหญ่พุ่น
กำแพงอันนี้ที่ว่าถาบ่เลิศนั่นเด้
นั่นไอ้แก้วพุ่น
เออ
ประเทศนั่นไอ้แก้ว
ผม เจ้ามือนี่ก็ถาบ่เลิศ คำนี้ตรงนี้เขาก็จัดของเขาแล้วคงบ่เลิศก็อนุญาตไปรถครับไปจุ
โอ้ย แอม
ตั้งคือตั้งแฮม สองอย่าง
อืม
ไป
เจอมันใหญ่ เบ็ดคุ้ม ใหญ่มากกว่าคุณมน
เบะคุม
ใหญ่อันแมน
เขาคิดว่าเขาสิแว่
โอ้ย เขาจะเรียกมันยังเนาะ
เพิ่นไปกุดใส่ไปพ้นโตกหลุดไปโตนแห้งกับพ่งออกค่ะ
ใครพูด อีปอนี่
ช่วงมันแดดมันจังกะ พ้นผู้ชายตกอย่าไปคุดใส่มันเมื่อย
ทางเพิ่นเกียรติอยู่เทิงได้รุ่น ฝนตกมื้อนึงนี่นะรถเหยียบเป็นคุ้มซ้ำเก่าแล้ว
มันตีเป็นติโลด
คุ้มซ้ำเก่าอีกแล้ว ว่านั้นนั่นคือบ่เฮ็ด
หอมเนาะผักให้เข้ากันเลย
มันบ่ทันได้เข้าหน้าแล้ง ฝนยังตกอยู่จะเฝ้าเฮ็ดมันหยังหนทาง
บืนไปแล้ว
ยังได้ก็อดไปซะก่อน ให้ลมร้องวีวี ฝนปลาซะก่อน จังเฮ็ด
เฮ็ดทางปีละ8เทื่อ
ไม่ทันนะ เอาที่ทางอีกเลย
เฮ็ดมันแล้วเลยก็ไปประคองมันเป็นหยัง
อ๋อแม่แล้ว
เอาปีละตอนค่ะ
เจ้าคนกรีดไป คือวันนี้พอดอน
รถอันนั้นแล่นมือเดียวแตกเบิด
รอเนาะ
บ่เห็นบ่ทางขึ้นสวรรค์
มุนมือ
มาถมปก ปกไว้
ทมประเทศโจ้ได้เฮ้ย
ผ่านไปหันบ่พอ3มื้อเป็นคมอีกแล้ว เขาเอาเศษดินมาถมแล้วก็น้ำยำต่อยลาด
ก็เดี๋ยว
ลาดปกหนามันซื่อเด้ บ่แม่นว่าเอามาต่อยมาถมนะ
รถแล่นขึ้นสวรรค์ก็เจ้าแล่น
รถพามีแต่รถหนักๆใหญ่ๆรถบรรทุก
แล่นซุ่มสี่ซุ่มห้าสิได้บ่
รถยาวหลายเดือนนี่นะ
ได้อยู่บนมือคืนนะรถจีน
จะรถพ่วง
เขาแก้เครื่อง
รถจีนรถเวียดนะ
ลายจีน
เขาก็ยังว่า จีน
เป็นเรื่องมัน
มันสิหุ่มเลยในแผนที่นี่ก็จีนกับลาวนะ ยังเหลือบ่ท่อซ้ำนี่ หุ่มเมืองลาว ขอบงำเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันมีรสชาติอยู่ผักนะคะบ่เคยกินเลย
หอมนะ
โอ้ยก็หอมเลยค่อยเลิศเนาะ
เคยแต่ไป
เขาห่อซีดเนาะแซ่บ เขาดาดซีดแล้วห่อซีดนั่น จำแจ่วแซ่บ
ซอยจุกับพวกนี้เนาะ
เห็นบ่บ่เฒ่าบ่นะ
กับพวกประเภทอ้อมน่ะเข้ากันแน่น
ท่านอ้อมใส่อยู่
อ้อมเข้ากัน
ถ้าเลือดอ้อมหัว
จักอ้อมชิ้นบ่มักเลย ไม่ใส่ผักเยอะ
ใส่ทางเหนือเขาใส่เบิด
เนื้อไม่ใส่ผักคองเขาเห็ดนะนะ
ต้มซีใส่ผักอีเลิศอ้อมซีใส่ผักอีเลิศทางเหนือ
โหระพาเนี่ยทั้งไทยผัดมักใส่โหระพาเขาบุรพา
ลงไปทางเหนือ
บ่ต้มก็เข้ากันเขาต้มแล้วเขาถิ่มลงไปมันหอมเนาะ
แม่น
อันนี้
ว่าผักอีเลิศ
เปิดใต้ผักชีมินนะ บุรพาขี้มิน ได้กินกับพานขี้มินใส่ข้าวพานข้าสิต้มนี่ เออ แต่ละบ่อนบ่คือกัน กินดัวไปอยู่แล้วบ่นะ แม่น
ไปใช้ไปหาเห็ดหรอ
มันมาแล้วสิซื้อเด็กต้องใช้ไปหาเห็ดคืน
ไปโขกมันเดียวลุง
เอลี่บ่อยู่ ไม่รู้งัว
มือได้ละลายแล้วก็ไปสองรอบลูกขายเลยกัน
มันคือเล็กเหรอ
เราส่งนนทบุรีเดี๋ยวนี้บริการ
น้องลูกเรียนน้องสมบูรณ์
สมบูรณ์เวลาเนาะ
รวม
แล้วเราไปช่องรอบมือเราไหลอันขาหัวเราใส่
บริยานส่วนประหลัด
โอ้ยส่วนเราเขามันละเมอย
เมื่อยบ่
โอ้ยเอา
มันแห้งกว่าเจ้า
ไปสู่เจลี่เจลี่ย่างบ่ทัน
บอกแต่ละอย่างนะคือสิเมื่อย
เจลี่หัวจะย่างไว้เลยที่ซั่น หัวเบ็ดใส่โพนว่าซั่นเอาอีกแล้ว
เพิ่งในงัวขี่ก่อนในโยลงทุ่ง
ผู้ใดจะออกมาเกือหมู
บ่มีแหล้ว
จะรวยยากหลาน
เออว่าป่าลงมา แต่ท่านเราออกมาป่า
เอาลงมาได้ มุ้ยผู้ยืมหลาน
เอาไปสวรรค์หมด
นำบ่ไปปลาน้ำปลาทำเพิ่น
ไปลองไปโลดขี่รถเลย ออกคนนั่นแหล้ว เป็ดคือแมว
อ่า
เจียถนนเนาะ
เจียวก็มี
ร้านเอาไว้ทางหนาเหรอ ทางหลังเจียอันนั้นไม่อัน เขาหอยไฟเดี๋ยวเขาเบิ่งในคลิปนะมันน่ะซื้อนำที่ตุน มาแต่ไทยที่พวกนักข่าวนักหยังเขานะ
ก้อยปลาเฮาว่ากินบ่เปิดได้สำหรับเฮา
อืม
คันลาบปลาเฮากินเทื่อเดียวพอเลย
ขัวกันมันกินลำบ่
ซอยขาอ่อนฉะนั้นมันแซ่บ
สูบหญ้าเลย
ละปลาก้อยปลา
แต่ว่าบ่เฮ็ดแบบนี้
เออลาบป่านั้นใส่หัวข่าแซ่บแล้วเขาก็มัก
ซอยขาอ่อน
หาอ้อนเห็นมกตะก่อน
เรียนอยู่ไทยอะเขาก็ลาบป่ากัน
ฉีดก็ยังแซ่บเลยหลับฉีดนะ
เอามกใส่ อยู่ใส่ผักไข่มันมัน
มันที่หอม
เอาไข่มันมาคุย
ลาบซี้นแบบว่าผักมุ่นๆนะแล้วไปลาบ
เออ ลาบเป็นรุ่นตะกี้แหล้วครับฟังมุนๆมา
อืม
ผมมือเขามีสิซอย
แถวสวรรค์เขายังเฮ็ดอยู่ได้
ปังมุนบ่
จะเอาพริกน้อยมาดิ
นี่มันเขา
เอาให้มันกินโซ่กล้อง
นะข้างคู่เรานะ
กัดมาพริกให้กล่องเบิ่งหน่อยลูก
ตักพริกบ่
เห็นกรุบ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 เลย
ได้
เอาแบบมะเขืออันที่ลองงองให้ชงแค่ตู้เย็นก็คือโบลงมาค่ะ จุกออกไปคนละ
ลืมเฮาแล้วจุก
อุ้ยลืมเห็นป่ะ
นี่พี่น้องหมกพริกขี้หนู สุดยอดแห่งความอร่อย
นั่งเป็นเมื่อยไปเห็นป่ะ
แล้วก็มาหักปอก แล้วก็มาคุยกับลาบ
กินโอ้หน่วยหน่อยสัตว์นะแห้งเผ็ดอันนี้เผ็ด
นี่สุดยอดสุดยอด
นั่นก็แค่
อย่าหายเด้อบ่มีแรงอยู่
โอเค เป็นแห้งดอก
ได้แนวแซ่บๆมันต้องเฮ็ดกินตอนเพลยามมื้อแลงอย่าเฮ็ด
อ๋อคือเจลี่แล้วกันแต่ว่าละเท่าเขาจะกินกันตอนเพล ยามแรงเรากินในกระเพาะคุณ กินไปได้
กินแล้วมันนอนเนี่ย
อืม กระเพาะว่าทำงาน
เพิ่นเอามาให้มื้อละแซ่บเลยลุง ลาบข้าว
ไม่ใช่
เอามาลามาให้มื้อเลย
อืม เออเพิ่นเป็นน้ำข้างแน่ใช่มือนะ เดี๋ยวนี้ผมกิน
กินแล้วนอน
ไอ้บ่เสือลาบ ลาบไปบ่หั่นบ่ซอย
ตกลงหมอน
เออบ่สดมันก็หัว ไหลข้างนั้นไหลข้างนี้นะ
เอาเสื้อมาล้างใหม่พักใหม่ให้เอาลงใหม่
ยังบ่ได้กินดอกน้ำเลย เครื่องครบแซ่บเนาะ
อืมก็เฮาเครื่องปรุงครบ
ใส่ปูใส่ปลาแล้วมันนัว
เอ้ามื้อละคนมื้อเพิ่นเพหยังบ่เชื่อกัน น้ำปลาเด้บ่มี หยังอีแน่วะพริกผงบ่มี ก็แล่นมาเป็นนะ
มันเขาบ่เคยมีอย่างเนาะ
อืม
เขาบ่ค่อยได้กิน
เครื่องก่อนมีครบ
ขนาดมีดพายมันมีอยู่ดวงเดียว
อืม ดวงเดียวกันบ่ว่องใครหรือบ่ ว่องมันมีคมน้อยหนึงแค่หน่อย
กินอยู่บ่ต้มปิ้งเดี๋ยวมันบ่ได้ขวดใส่ขวด
เขาบ่ค่อยได้อันนั้นมันก็ตำหุ่งแกงหน่อไม้เงี้ย
มีช่างหนึ่งมาขายในบรรพนที่เธอติดป้ายในข้างวัดนะ ผ่ามีดเขาคักขนาด
อันนี้ต้มกินแล้วแซ่บเลย
ตัวเขาถ่วง
เราไปเบิ่งให้ดูเราจะโทรศัพท์ไปดับไปต่อ
ผมได้กินได้นั่นดีผิวงามผิวเกลี้ยง ผิวเนียน นกไอ้นี่นะ
เละเย็นนะ
ประเทศ อืมประเทศ
ยังค่ะไปไหน 11
ผิวเกลี้ยงผิวงาม
ตอนท้าทายอยู่เทิงไปแล้ว
ผิวเกลี้ยงผิวงามผิวเนียนนะเขาบอก
วัน
มื้อนี้เราก็ได้อีกเด็ดป่าในสองตัว
เกียนี่
ใหญ่กว่ามื้อวานนิดน้อยหนึ่ง
ได้ทุกมื้อเลยเราบ่ได้ยาหา
อืม แต่ว่ามันถือจันถือรอบเขาบ่ใช่
เขาใส่เลาะนำ
มันถึกรอบ
อืมน่ะพอแล้ว
มันคักที่เนาะโยกขึ้นมาแล้วมันเต้นดงดึง
อ่า
มันก็ได้ละมื้อละโตะสองโตะเนาะ
เมื่อก่อนเราได้ประเคิงนะ
เขาใส่รอบหลายอันเด้อ
แม่น อันรอบหนึ่งนะบางที่มันถือ3-4ตัวบ่
เรากำลังใช้ของ
คือมื้อนี้นะเราถืออันรอบหนึ่งนะถือสองตัว
ทางไทยน่ะ ทางผู้ไทยเอิ้นจัน
อืม
จัน
เฮาน่ะเข้าใจว่าจันนะตัวมันลั่นกลับ
กะลั่นคือกันแหละรอบก็ดีมันจะเป็นงาเข้าไป ตีเข้าไปมันกะลั่นกึบลง
บ่เคยเห็นแต่จันที่มันเป็นหองไม้นะลุง
อืม
คือลุงเห็นปะ
เออจันกลึบนี่บ่
อันจันเนี่ยเขาใส่ให้น้อง
เออ
จันเนี่ยคอแลมบอลแหลมๆใหญ่
อืม
ยาวๆ
อืม
อันนั้น มันที่เข้าไปมันก็ลั่นขนาดนั้น
บ่เคยเห็นนั่นน่ะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
แถวๆตามข้อค่ายอันเนี้ย
บ่ค่อยเพราะว่าเห็นแต่มันเป็นด่างแบบ
เขาก็เท่ากล่อม
เห็นแตลักนั่น
เพาะ
เขาผูกมันมีไว้มันคืบลงไป
จับได้กินข้าวลุงไข่เบิดละ
กินแล้ว อืม
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือซีลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะไปแล้วสบายด
สวัสดีจ้า
ี
อืม
แซ่บ
ก็คือว่าคุณสบายดีด้วยเด้อ